สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆซัดเต็มข้อทุกท่านด้วยนะครับ เอาละครับ เมื่อคืนแนวทางผมให้ไว้หน้าช่องเนี่ย ในคู่ระหว่าง ซี เอฟ อาร์ Cluj เนี่ยเขาก็ mission complete ครับสำเร็จนะครับผม เก้าสิบ นาทีครับ ซี เอฟ อาร์ Cluj เนี่ยก็ทำสกอร์นะครับ เอาชนะทางเจ้าบ้านไปได้ด้วยที่สกอร์ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับผม อันนี้ต้องขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆด้วยนะครับ เอาละครับ วันนี้บอลค่อนข้างที่มีเยอะพอสมควรนะครับผมจะขอหยิบยกมาสองคู่แล้วกันนะครับ มาฝากเป็นแนวทางให้เพื่อนๆแล้วกันนะครับ ก่อนที่เราวิเคราะห์เนี่ยยังไงก็ฝากไว้หน่อยแล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่อยากเป็นครอบครัวหรือสมาชิก เดียวกับผมนะครับ ก็สามารถจิ้มลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์นะครับ หรือว่าแอดมาได้ที่นี่นะครับ เอ ที เอ็ม เก้าหนึ่งหนึ่ง ครับผมแน่นอนครับว่าในกลุ่มของเราเนี่ยก็จะมีกูรูชื่อดังหลายท่านเลยนะครับผมอย่างพี่ปาล์มสามบาทห้าบาทนะครับผมพี่เจด เอฟ เอ็ม เก้าเก้า แล้วก็เจ๊ดำแฟนแมนยูนะครับผมแน่นอนครับว่าเราก็จะรันบอลสดให้เพื่อนๆรับชมมาอย่างตลอดทั้งวันแน่นอนนะครับ เรามาเริ่มคู่ที่หนึ่งกันเลยดีกว่านะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมคู่นี้เนี่ยผมมองที่ศึก คาราบาวครับนะครับผมในคู่ระหว่างนิวคาสเซิลครับเปิดบ้านต้อนรับมาอย่างเท้าเซาท์แฮมป์ตันครับผม คู่นี้เนี่ยผมมองเลยว่าผลงานของทั้งสองทีมเนี่ยในพรีเมียร์ลีกเนี่ยทางนิวคาสเซิลเนี่ยเขาก็ทำได้ดีอยู่แล้วนะครับผมอยู่อันดับที่สามนะครับส่วนทางเซาท์เนี่ยอันดับที่ยี่สิบนะครับผมอย่างที่แล้วก็ในศึกคาราบาวครับรอบแรกเนี่ย ที่ไปเยือนทางเซาท์เนี่ยทางนิวคาสเซิลก็เอาชนะมาด้วยที่สกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับผมแต่วันนี้ผมมองว่า เซาท์เนี่ย ไปเยือนนิวคาสเซิลบ้างเนี่ยแล้วนิวคาสเซิลเนี่ยเขาเป็นต่อเรื่องด้านประตูอยู่แล้วถูกไหมครับเพราะว่าลูกได้เสียในนิวคาสเซิลเนี่ยเขาก็จะ เหนือกว่าอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่านัดที่แล้วเขาไปชนะมา หนึ่งศูนย์ นะครับผมแต่มองว่าวันนี้ทางเซาท์เนี่ยไปเยือนเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่าตัวเจ็บก็เยอะเหลือเกินนะครับผมวอลคอตก็เจ็บนะครับผมแล้วก็อาร์มสตรองก็เจ็บนะครับเอ่อมิดฟิลด์ของเซาท์เนี่ยเขาก็เจ็บ สองสาม ตัวเจ็บประมาณห้าตัวแล้วผมจำไม่ผิดนะแต่วันนี้ทาง นิวคาสเซิลเนี่ย เจ็บประมาณ สามสี่ ตัวนะผมแต่ผมมองว่าวันนี้เซาท์เนี่ยถึงแม้เจ็บเยอะเนี่ยแต่ ด้วยชื่อชั้นเนี่ยในผลงานของเขาในบอลถ้วยเนี่ยเซาท์เนี่ยเขาค่อนข้างจะทำงานทำผลงานได้ดีกว่าทางนิวคาสเซิลนะ แล้ววันนี้นิวคาสเซิลเนี่ยต้องเป็นต่ออยู่แล้วเพราะว่าด้วยชื่อชั้นแล้วก็อันดับเนี่ยของเขาเนี่ยคือมันดูดีกว่าทางเซาท์อยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าบอลถ้วยเนี่ยอะไรเกิดขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้ผมขอเลือกเชียร์ ไปทางด้านทีมเยือนอย่างเซาท์แฮมป์ตันละกันนะครับ เอาละครับคู่ที่สองวันนี้ครับผมเป็นมองที่ศึกตุรกีซุปเปอร์ลีกนะครับผมในคู่ระหว่าง คารากุมรักครับเปิดบ้านเรามาอยู่ทางเบซิกตัสนะครับผมคารากุมรักเนี่ยอยู่อันดับที่สิบของตารางนะครับแข่งไปสิบเก้านัดมียี่สิบสองคะแนนนะครับส่วนทางเบซิกตัสเนี่ยอยู่อันดับสี่ของตารางนะครับแข่งไปสิบเก้านัดเช่นกันมีสามสิบแปดคะแนนนะครับผมผลงานของทางเจ้าบ้านเนี่ย พักหลังเนี่ยเขาทำได้เพียงแค่เสมอมาถึงสี่นัดในจากห้าเกมนะครับผมแล้วก็ชนะไปหนึ่งนะครับส่วนทางทีมเยือนอย่างเบซิกตัสเนี่ยผมบอกเลยว่าผลงานเนี่ยของเขาก็จะดูดีเลยนะชนะมาถึงสี่เกมนะครับผมแล้วก็เสมอไปหนึ่งนะครับผม วันนี้คือถ้าผมมองว่าถ้าเบซิกตัสชนะเนี่ยเขาก็จะขึ้นไปอยู่อันดับสามแทนที่ ทีมข้างบนเนี่ยนะครับแต่ผมว่าวันนี้ให้เบซิตัสเป็นต่อถึงครึ่งช่วงตัวผมว่าไม่น่าใช่เรื่องยากนะครับผมถึงแม้จะไปเยือนทางคาราคุมรักก็เหอะนะครับผมเพราะวันนี้ผมว่าค่อนข้างที่จะมั่นใจทางเบซิตัสเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นผมขอเลือกเชียร์ไปทางทีมเยือนอย่างเบซิตัสแล้วกันนะครับ เอาละครับพรุ่งนี้นะครับผมมีแนวทางคู่ไหนฝากอีกเนี่ยก็ฝากกดติดตามฝากกดถูกใจเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ